ดิฉันและพรรคไทยสร้างไทยเราให้ความสำคัญกับการสร้างคนค่ะ เพราะคนจะไปสร้างชาติ เราต้องสร้างเด็กไทยให้มีคุณภาพ มีความรู้ที่ดี เราถึงจะสร้างชาติไทยให้เจริญได้ เราจึงมีนโยบายให้เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีค่ะ ลดเวลาเรียนลง สาม ปี แต่เพิ่มคุณภาพการศึกษาค่ะ เป็นการปฏิวัติการศึกษาครั้งใหญ่เลยค่ะ เด็กจะรู้ตัวเองได้เร็วขึ้นว่าอยากจะประกอบอาชีพอะไร เราจะไม่ตัดเสื้อโหล ใช้หลักสูตรจาก top down ให้เด็กเรียนเหมือนกันทั้งประเทศ แต่เราจะให้เด็กเนี่ยค่ะ ได้ดีไซน์การเรียนของตัวเอง เขาอยากเป็นอะไร เขาอยากเรียนอะไร เขาอยากจะไปสร้างอาชีพอะไรในอนาคต เขาจะได้เรียนในวิชานั้น โดยเราจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ เด็กจะได้เรียนจากคนเก่งๆ เด็กอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ อยากเป็นหมอ อยากเป็นครู อยากเป็นนักแคสเกม เราจะหาคนเก่งใน sector ต่างๆ มาสอนผ่านเทคโนโลยีไปถึงห้องเรียนของเด็กเลย เราจะลดเวลาเรียนลงค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กจบตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด ออกมาทำงานได้ที่สำคัญค่ะ เราจะปฏิวัติเรื่องอำนาจการซื้อการศึกษา จากเดิมงบการเรียนฟรีนั้น ผู้ปกครองหรือเด็กจะไม่เคยเห็นเลยนะคะ อยู่ที่กระทรวงศึกษาจะจัดแบ่งไปให้แต่ละโรงเรียน เปลี่ยนเลยค่ะ เราจะปฏิวัติโดยให้คูปองการศึกษาค่ะ ค่าเทอมสมมุติว่า สามหมื่น บาท ออกคูปองให้ สามหมื่น บาท ผู้ปกครองและเด็กสามารถเลือกโรงเรียนเรียนเองได้ ทั้งโรงเรียนของรัฐและโรงเรียนเอกชน พอใจคุณภาพของโรงเรียนใดไปใช้คูปองกับโรงเรียนนั้น โรงเรียนนั้นถึงจะได้ค่าเล่าเรียน จะทำให้ทุกโรงเรียนแข่งกันพัฒนาหลักสูตร พัฒนาคุณภาพการศึกษา แค่เอาอำนาจการซื้อไปให้กับเด็กและผู้ปกครอง การศึกษาไทยก็จะดีขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะคือการปฏิวัติการศึกษาไทย ลงทุนกับการสร้างคน เด็กไทยต้องเป็นประชากรของโลก ต้องเป็น global citizen ที่รู้โลกและสามารถประกอบอาชีพได้ จากวิชาความรู้ที่เขาได้ร่ำเรียนมา และรู้หน้าที่ของตัวเอง การปฏิวัติการศึกษาด้วยการเรียนฟรี จนจบปริญญาตรีของพรรคไทยสร้างไทยนี้ จะช่วยให้เด็กไทยทันโลกค่ะ